สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้มาอู่ป๋าเหลาครับ นี่ธรรมดาที่ไหน ถึงจะเก่าแต่ก็เก๋าครับป๋าเหลานี่ ติดเครื่องแล้วครับ อันนี้เพิ่งทำระบบคอนโทรล สายพวกอะไรเสร็จครับ ป๋าเหลาบอกว่าไม่มีเงินซื้อใหม่ก็ใส่อันเก่าๆ นี่แหละว่าซั้น ทำเองใช้เองครับ ไม่ต้องสวยงามมาก ขอแค่ใช้งานได้ว่าซั้น มาครับ มา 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 โอ้โห ควันเยอะเลยอะ คันนี้ซ่อมไว้ใช้เองครับ แต่ถ้าได้ราคาก็ขายพี่น้อง คันนี้บิ้วใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ถือว่าหมดเท่าไหร่ <laughs> เพราะช่วงล่างแกก็เช็คใหม่แล้วนะครับ บ่าคอตู้อะไรแกทำใหม่หมดนะครับ เช็คพร้อมเกี่ยวนะครับ เซ็ตระบบ นี่เป็นไงแล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ ใช้งานได้ดีก็ถือว่าโอเคแล้ว หยอดน้ำมันนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรนะนี่ เพิ่งต่อสาย control เสร็จนะครับ หยอดน้ำมงน้ำมันก่อน แม่แกทาสีทาอะไรไปก็ดูดีครับ <laughs> เอา เรียบร้อย สายลมหลุด อ้าว ไม่รู้ว่าแกใช้ลมมาปั่นตัวไหนครับ
สายพานตัวนั้น
นั่นนะ ตัดออกเลยได้
ปีนเบิดเลย
โอ้ งานงอกแล้วครับป๋าเรา เอง
เป็นหยัง ว่ามันถืกหยัง มันถืก มันใกล้เตียง
มันคือเป็นจังซี่บัดนี้
เตียงนี่มันไปกิน
โอ้
บักบ่ บักเส้นขอบนั่นแหละ มันปีนเนี่ย บางตอนเขาเบิ่งมาอยู่
ทำไมเป็นอย่างซี่วะ
มันสู้รถใหม่ไม่ได้เลย
<laughs> มันสู้รถใหม่บ่ได้ว่าซั่น
ขาดแล้ว
มันเดี๋ยวคงว่ากินอิหยังเป็น
เฮ้ย มันคือปีนจังซี่วะ
ตัวนี้เด้ มันฝาด เริ่มแรกตัวขอบเนี่ยมันอันนี้
เอาเข้ามามันนั่นแหละ
มึงปีนเบิดทุกสายเลย
ตัดแล้วล่ะ
อู้ ตัดเลยบ่ คือบ่เอายางเข้าไป อันนี้มันเกี่ยวกับตัวเดินบ่นี่
บ่
ตู้บ่
เบิ่งมื้อนี้ก่อนว่า
บ่ ถ้าตัดนี่มันสิยากนะ ถ้าบ่ซั่นก็ย่างออกหลบจักหน่อยได้บ่
เออ ที่จริงก็ได้ เออ ไปบ่กล้าอยู่ยัง
แม่นบ่ เอา บ่ว่ากัน แถวนี้ป่าเราใหญ่ครับ
นี่คัตเตอร์แม่น
แถวนี้ไผสิกล้ายึกยักว่าซั่น โอ้ อยากอายรถใหม่เขาเด้
เนาะ
โอ้ บ่ทันออกบ้านอยู่แหม
บ่ จะช่วงนี้ปิดคลิปไปก่อนเด้อ
<laughs> ปิดคลิปกันเด้อ เออ อย่าแซวผู้สาวอีก <laughs> บ่ธรรมดาเลยป๋าเหลานี่ โอ้ ป๋าเหลาปิดคลิปไปก่อนในช่วงนี้ เฮาอย่าเผยแพร่ครับของแบบนี้
บ่ แต่มันไปถือหยังหรอก มันสิปีนอยู่แล้วนะ
อ๋อ แต่แรกมันสิปีนอยู่แล้ว
เออ เพราะมันเฮาบ่ได้เบิ่ง
ผมก็บ่จักแล้ว ผมเห็นแต่ควนทวนทวนนู่นแล้ว เรียบร้อยดี
บล็อกไงเฮามันบ่ได้บ่นั่น
ไม่มีปัญหาครับ ป๋าเหลาตัดอย่างเดียว แล้วก็ใส่ใหม่
ประกอบใหม่นะ รถเฮาประกอบใหม่
<laughs> รถประกอบใหม่ครับ ธรรมดาครับ รถเก่า แต่รถใหม่ยังเกี่ยวเขาบ่แล้วให้เนาะ ป๋าเหลา อู้
36
รถเก่าครับ มันก็ต้องเช็คก่อนละ มันบ่ทันได้ไปเกี่ยวเขาครับพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนนะ จับให้ตัวมันติดขึ้นแล้ว
รถเก่ารถใหม่มันยังไม่ลงตัวครับ
จับแล้วอัน ไอ้ตัวนี้หมุนมันจับกับกูก็ได้เปลี่ยนเลย
มึงคือมึงลง
ผมลง คนลง
งานงอกับป๋าเหลา เออ ยังรถใหม่ก็บางคันก็ยังไม่ลงตัวครับ แต่อันนี้ก็รถเก่าพี่น้อง <laughs> ซื้อมาวางแท่นวางหยังใหม่ครับ ก็จะมีปัญหานี่ เฮ็ดจั่งใดครับ กว่ามันจะลงตัวมันก็ต้องใช้เวลาครับ รถ เดินยังไม่พ้นหน้าบ้านเจ้าของเลยครับ โอ้
ซ่อมแล้ว ซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วครับ โอ้ แต่ป่านนั้นสิพาไปแข่งกับเพชรเจริญเขา โอ้
จ้างเขาผมดิ
ป๋าเหลาว่าสิพาไปแข่งกับเพชรเจริญจักหน่อยครับ โอ้ ยังบ่ทันได้ออกจากมุ้งเลยครับพี่น้อง ถืกน็อกก่อนล่ะ เรียบร้อยดี
แต่ว่ากูเห็นน้ำมันมันเยิ้มๆ อยู่นี่ คือตัวแยกกว่าจาน
ย่านได้เกี่ยวสี่เส้นเด้อรถคัน
ปกติมันจักเส้น หกบ่
บ่
ห้าเส้น เอ้า มันก็ขึ้นละตัวนี้
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่
เอาสีข้าวเดียว
เอาสีข้าวเดียว
ค้อนก็เนี่ยตอก
ป๋าเหลาสีข้าวเดียวครับ รุ่นนี้บ่ยาก บ่ยาก
ว่าดำเลี้ยวดีว่าดำ เลี้ยวม่วนดีด้วยล่ะ ได้ใบไม้สู่ไม้บ่ห้อง
โอ้ใส่เบิ่งโสไหมเบิ่งดูป้าดำปื้อๆไม่โสไหมแม่ อย่าบอกให้โสซักเลยนี่
ยัง ตักนิดหน่อย
โอ้นี่บอกวิธีการตึงสายพานเคยยังสิบ่
บอกว่า
โอ้
บันไดขึ้นไหมครับ
วันใดขึ้นใหม่ของใหม่เลยบ่แกะกล่องเลย
แกะกล่องจากซักมา
เอาอะ ปานนั้นสิพาไปแข่งเป็นเจริญเฮ้ย อย่าให้เขาหูเด้ออย่าอายเขา เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม
ทั้งปลายแม่ลงเหลา
สายมือนะ
เออมันถึงเรื่องความที่
มันแล้วมันต้องเย็ดขาไหมเห็นบอกมันปีนนี่
เอาขึ้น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 เอาสู่เขาลูกปะ <laughs> มันต้องได้นะ เอ้ย เอาดูสายพานครับมันจะปีนอีกไหม
บ่เอาน้ำมันหยอด แล้วให้มันเนียน
โอ้สิบ่ได้ถือก่อนกับกุญแจยางสีอ้อมทงเนาะ
ยัง ต้องซื้อน้ำ
ครู
ต้องคู่แบบนี้มันจังบ่กล้าเนาะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวจอดเด้อ
เฮ้ย
ไปไหน
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
บอมอันมันแล่นเขาในได้ป่ะฮะนี่ สายพานมันแล่นมาเบียดโมที่เสียกันไปเลยนะ
เดี๋ยวไม่นะ
อ๋อ
ตามมันเบียดไปก่อน
เอาให้มันเบียดไปก่อน
มันเบียดแล้ว มันสิดีเพราะว่าทางผีมันต่ำมันบ่ดันไหนมันต่ำอ๋อ
เด้อ
เฮ้ย สายพานมันเบียดมาพี่เรา
ตกอีกนะ
นี่แล้ว ตัวไหน
นี่แหละ
นี่
มันสิปีนนี่เหรอ
มันดันมันเบียดเข้าไปพุ่น
ปีนกลับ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  เอ็นมันขาดแล้วว่าทำมันได้ปีนแล้วคือปีนอย่างเดียว
โอ้สายพานมันเสีย แม่นบ่
ของโบราณนี่แหละนี่
ของเดิมๆเลยบ่ดิ
เดิม
เฮ้ยลูกเทไม่ไปบ่
ปีนอยู่บ่
มันยังทัดปีนหรอกแต่มันสิปีนแล้วหั่นนี่
มันเล่นเบียดมันสิเล่นบ่
ครับ
เอ๊ะมันก็ปีนมันก็อยู่
อ๋อไม่ได้ครับ นายต้องเปลี่ยนลูกเตะใหม่เพราะลูกเตะมันบิดเรียบร้อยปลาเรา ถอดลูกเตะแล้วครับ
จับปลาเสียมันต้องเสีย
ไม่ได้ครับ
โอ้ โอ้ โอ้ตัวนึงเต็มหนานอยู่นะ
ถอดออกเลยครับโอ้เสียเชิงมวยเบิดเลยวะ
เอาลูกบอกมาใส่ตัวนั้นได้นั่งของวาน
ทำไมครับยังไม่ได้ครับ
ไปตัวสุดท้าย
อืม
เบอร์21
นี่มันออกยากเสีย
โอ้ งานเนี่ยก็เลยว่า
เอา ก็เดี๋ยวให้ปรับแต่งกันครับ เดี๋ยววิ่งได้ตอนไหน เดี๋ยวถ่ายให้ดู ตอนนี้ให้ช่างเปลี่ยนลูกเตะใหม่ก่อน <laughs> หยุดก่อนครับ ขอพักโฆษณาก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ เออ พักยกก่อน พักยกก่อน เดี๋ยวยกต่อไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันต่อครับผม ยกนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ